สวัสดีครับ ผมโกวัฒน์แขนเดียวก็อร่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาทำกระดูกหมูซุป ซุปกระดูกหมูนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบางครั้งพูดอาจจะไม่ไม่จำอย่างสมมุติว่าอันนี้เม็ดอะไรเนี่ย ผมก็ต้องนึกนะครับ ก็เพราะว่าเป็นเลือดเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ ต้องสองจุดนะครับ หมอเขาบอกว่าถ้าดีขึ้นอาจจะเป็นอัมพาตนะครับ ผมก็เลยมาโชว์ตัว วันนี้ถือว่าดีขึ้นมามากแล้วนะครับ หมอก็ยังดีใจด้วยเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าผู้ที่ป่วยเป็นโรคโลหิตในสมองแตกหรือพวกเลือดออกในสมอง ต้องอดทนและก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ตัวเองหายให้ได้นะครับ เอาละครับ เรามาทำกระดูกหมูกระดูกอ่อน ตุ๋นดีกว่านะครับ กระดูกหมูนะครับ เอาเป็นซี่โครงอ่อนๆนะครับแผ่นี่คือกระวานนะครับ ผักชี พริกไทยขาว พริกไทยดำนะครับ แล้วก็โป๊ยกั๊กนะครับ แล้วอันนี้คือ อันนี้คืออะไรไม่รู้ โปรด โปรดให้อภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทราย เอ้ย น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียม เกลือนะครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ อันดับแรกเรานำใส่เข้าไป วันนี้เราใช้ ไฟฟ้านะครับ เขาเรียกตุ๋นเฉพาะกิจ ตุ๋นเฉพาะ นะครับ เราจะตุ๋นเอานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ เกลือป่น นะครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ น้ำสะอาด ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เห็นหรือยังครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ ปิดฝา นะครับ นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟให้หน่อย นะครับ เร่ง เก้าสิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนี้เราก็จะมารุ้นดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง สุกแล้วนะครับ มาดูกันเถอะ มาดูกัน นี่นะครับ ลอง เอา ช้อนมาดูครับ เอา เอา นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับ นี่นะครับ เม็ด สมุนไพรพวกนี้กินได้นะครับ นี่นะครับ หมูตุ๋น เรียบร้อย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ชิมกัน นะ ขอเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะตรงนี้หน่อย นี่นะครับ เรามาลองชิมกันดู เห็นไหมครับ ถ้าเรา ตุ๋น เนื้อออกมาดีแล้วเนี่ยกระดูกอ่อนนะครับ กระดูกอ่อนมันจะ ใสๆ นี่ จะลอง ลวกปากไหมครับ อืม อร่อยอย่าให้เศษเลยนะครับ ลองอีกสัก หนึ่งชิ้น <laughs> ตักน้ำ อร่อยจริงๆ อย่าลืมนะครับ รักกัน วันนี้ พึ่งพากันได้วันหน้า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม YouTube ของโกวัฒน์แขนเดียวกับข้าวอร่อย